นิทานจากเรื่องจริงเรื่องสองหมาผู้ยิ่งใหญ่มาเจอกัน ความบันเทิงจึงเกิดขึ้น ณร้านขายไก่ย่างแห่งหนึ่งนางเหมาเป็นลูกจ้างขายไก่ย่าง อยู่มานานประมาณห้าปี มีนิสัยเอะอะโวยวายชอบข่มเพื่อนร่วมงาน ใครเข้ามาทำงานก็ต้องกระเด็นออกไปหมด เนื่องจากนางเหมามีหัวหน้าคอยหนุนหลัง นางเหมาพูดอะไรหัวหน้าจะเชื่อหมด ด้วยความที่เป็นคนเก่าและต่อหน้าหัวหน้า จะพูดเพราะพูดดีน่าเชื่อถือ จนกระทั่งวันหนึ่งนางน้อยเข้ามาสมัครงาน ได้ทำงานด้วยอีกคน แต่นางน้อยมีนิสัยซื่อตรงโผงผางและชอบเอะอะเหมือนกัน นางน้อยซื่อสัตย์แต่ไม่ยอมลงให้ใคร ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก ต่างจากนางเหมาที่ชอบคดโกง คิดเงินซิกแซกลักของในร้านไปขาย นางน้อยจับได้หลายครั้งก็ไม่พอใจทะเลาะกันไม่ถูกกัน พอนางน้อยบอกหัวหน้าหัวหน้าก็ไม่เชื่อ เชื่อแต่คำพูดของนางเหมาคนเดียว สองผู้ยิ่งใหญ่กัดกันทุกวัน นางน้อยขายได้เท่าไหร่ก็บวกลบคูณหารส่งเงินให้หัวหน้าหมด เงินคิดเหลือก็ไม่เอาใส่กระเป๋า ต่างจากนางเหมาตอดนิดตอดหน่อยใส่กระเป๋าตัวเอง แต่พอเช้ามาหัวหน้าบอกเงินขาดสองร้อยบาท ต้องช่วยกันออกคนละร้อย นางน้อยทนไม่ไหวด่านางเหมา นางเหมาก็ไม่ยอมเกือบวิวาทกัน ทะเลาะกันเสียงดัง สรุปหัวหน้าเข้าข้างนางเหมา นางน้อยตัดสินใจลาออก หัวหน้าโทรไปตามก็ไม่สนใจ ด้วยเหตุผลคือ กลัวระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ต้องตบตีกับนางเหมา เมื่อนางน้อยลาออกนางเหมายิ้มแฉ่งสบายใจ หัวหน้าเข้าข้าง ส่วนนางน้อยต้องร่อนเร่หางานอื่นทำต่อไป บทสรุปของเรื่องนี้สังคมปัจจุบันนี้ ในการทำงานในการใช้ชีวิต หากไม่มีใครช่วยหนุนหลัง บางครั้งก็ไปไม่รอด